จัดปาร์ตี้ที่บ้านคุณจะได้ไหม
เพราะฉะนั้นบอกมา
ผมต้องการใช้รถของคุณน่ะ
อะไรอีกล่ะ
คุณต้องขับให้ผมด้วยนะ
เพราะว่า
เพราะผมมีผลไม้พิเศษที่ต้องส่งและผมไม่รู้ว่าจะขับรถยังไงอะสิ
แล้วเราจะได้อะไรอ่ะ
เงินเยอะแยะเลยเป็นออเดอร์ที่สำคัญมากและลูกค้าอยากได้เร็วๆพวกนายต้องทำอะไรอีกเยอะเลยฉันเป็นหนี้นาย
จริงของนายนะชนิเซลอะไรอะไรก็ดูช้าลงนะแถวเนี้ย เอาล่ะทำไมเราได้จะสูดอากาศบริสุทธิ์แถวนี้ซะหน่อย
เย้ road trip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  เราจะได้ไป road trip วู้
ก็ได้นี่ไงผลไม้ชนิเซลนายถือนี่หน่อยจะได้ไหมขอบคุณมากเลยนะ
อ้าวกาสปาโชจะไปไหนล่ะ
มิสเตอร์ฟูกู
อ้าวนั่นเป็นลูกค้าคนสนิทน่าจะได้ค่าส่งเพิ่มนะ
น่าจะ
road trip เปิดวิทยุเลยมุง
ใจเย็นนะชาวเดอร์ตอนนี้เรากำลังไปหามิสเตอร์ฟูกู
ถ้าหากอยากจะเดินทางหรืออยากจะไปที่ไหน หาแผนที่หาทางที่จะไปจะได้ไม่หลงทาง
สิ่งรถไป ไม่ต้องกลัวใครกวน
พอแล้วนะชาวเดอร์มิสเตอร์ฟูกูอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นไหม เห็นหรือเปล่า
เบรกเหยียบดีๆหน่อยสิมุงนายคงไม่อยากจะระเบิดกล่องนั่นใช่ไหมฮะว่าไง
ระเบิดกาสปาโชนายพูดเรื่องอะไรกันนะฮะ
มิสเตอร์ฟูกูสั่งผลตูมตามแบบพิเศษนะสิ
อะไร
มันจะระเบิดนะถ้าเคลื่อนไหวมากเกินไป
นี่นายบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ฉันนึกว่านายจะไม่ถือสาซะอีก
ไม่ถือสาที่จะโดนระเบิดเนี่ยนะ
อะไร
ได้โปรดเถอะมงนี่ครั้งเดียวเองนะดูนะบ้านเขาอยู่ใกล้มากแล้วเนี่ยเห็นหรือเปล่าล่ะแค่ตรงนั้นเองเห็นไหมอีกแค่จิ๊ดเดียวเองแค่ระยะทางสั้นๆบนถนนกว้างๆที่นายเห็นน่ะสัก2
เขาเห็นแม่กินข้าวอยู่
นาทีก็คงจะถึงแล้วหรอมั้งแค่แวบเดียวนายก็จะได้เงินอย่างง่ายดายเลยนะ
ง่ายดาย
ง่ายดายมากๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปากฉันรู้ว่านายจะพูดอะไร
ปอกกล้วยเข้าปากก็เราจะทำใช่ไหมทุกคน